เอ้ยจะจะทำไงต่อหมวย
ใจเย็นๆไอซ์มีสติจับพวงมาลัยให้ดีๆแล้วค่อยๆอย่าเบรก
แล้วแล้วแล้วไงต่ออ่ะ
ปล่อยรถให้ลดความเร็วเองพอช้าแล้วค่อยเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็จอดข้างทาง
เออเออเออ
ไอซ์อย่าลืมเปิดไฟฉุกเฉินสิ
ขอโทษไอรอนน่ะ
เดี๋ยวหมวยเปลี่ยนเอง
ฮะ หมวยทำเป็นด้วยเหรอ
อืมพ่อสอนอะ ไปะกลับบ้านกัน
อ่าอ่า
เอ้ยเดี๋ยวหมวยขับเองเผื่อไอซ์สติแตกอยู่
เอ้า น้ำไม่ไหลเฉยเลยอ่ะ โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้
เป็นไรอะไอซ์
ก็ตกน้ำไปดิหมวยอยู่ดีๆก็ไม่ไหลไอ้กำลังจะโทรตามช่างนี่แหละ
โอ้ยไม่ต้องเลยเดี๋ยวหมวยจัดการเอง
หมวยทำได้ไงอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ ทำไมวันนี้แอร์ไม่เย็นเลยอ่ะ
ก็รอมันทำงานก่อนสิเพิ่งจะเปิดเอง
ไอ้ว่าเดี๋ยวไอ้โทรหาช่างดีกว่าหมวยร้อนไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง เราจัดการได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว กดอันนั้นก่อน ใช่ ถูกแล้ว แล้วก็ถอดตัวนี้ด้วย อ่ะ แล้วก็ถอดข้างๆตรงนี้ โอเค ระวังอันนั้นร่วงลงมาด้วยนะ เก่งมาก ไปเย็นละ เก่งมาก
โหปกติไอ้ไม่เคยปีนบันไดนี่จะโทรตามช่างตลอดอ่ะ
ความรวยอะเนาะใช้เงินแก้ปัญหา
อืมมันแน่นอนอยู่แล้ว แต่หมวยรู้เรื่องล้างแอร์ได้ไงอ่ะ
พ่อสอนอะ ฮัลโหลไอซ์ อยู่ไหนแล้วอะ
โทษทีนะหมวยวันนี้รถติดมากเลยอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหมวยออกไปรอหน้าปากซอยไอซ์จะได้ไม่ต้องวนรถเข้ามา อืม
น้องสาว ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ เดินคนเดียวมันเปลี่ยวนะน้อง ให้พี่ไปส่งเถอะ พี่คิดไม่แพงหรอก ก็พี่บอกว่าจะไปส่งไง
ปล่อยนะ บอกให้ปล่อยไง
หมวย
ก็บอกว่าจะไปส่งไง
อย่ามายุ่งกับหมวยนะเว้ย
นี่แกเป็นใคร ฉันว่าอย่ามายุ่งดีกว่า
หมวยเราไปก่อนหมวยสู้แรงไอ้นี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวให้จัดการเอง
จะเอาใช่ปะ เฮ้ย ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งอ่ะ เอาอีกสักทีไหมฮะ
หยุดนะ
โอ๊ย
เก่งเหรอ
โอ๊ย
นี่โดนเองเป็นไง
โอ๊ย
โอ้ย เจ็บนะหมวยเบาๆหน่อยสิ
จะมันน่าหมั่นไส้ไหมล่ะ ทำเป็นเก่ง เป็นไง เจ็บตัวเลย
ไอเป็นห่วงหมวยนี่แล้วมาทำกับหมวยแบบนั้นได้ไงล่ะ ตั้งแต่ไอคบหมวยมาเนี่ย หมวยทำเป็นทุกอย่างเลยนะ ตัวแค่เนี้ยเก่งจริงๆเลย
ก็พ่อสอนหมวยเรื่องงานช่างมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แล้วพ่อสอนมวยด้วยเหรอ
อืม
โห ขนาดไอเป็นผู้ชายยังอายเลยอ่ะ
ตอนเด็กๆนะ พ่อคะยั้นคะยอสอน แต่ก็ไม่คิดว่าโตมาจะได้ใช้จริงๆ
ก่อนอื่นเลยนะ หมวยต้องสับคัทเอาท์ลงก่อน ไม่งั้นหนูโดนไฟดูดแน่
พ่อ ทำไมหนูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ
ก็ฝึกไว้ไง จะได้ทำเป็น
โตขึ้นหนูก็มีผู้ชายคอยดูแลหนูเหมือนเจ้าหญิงอยู่แล้วป่ะ
หนูทำเป็นไว้บ้างอ่ะดีแล้ว ถ้าเกิดหนูเจอผู้ชายตัวปลอมขึ้นมาแย่เลยนะ
เนี่ยเวลาจะเลี้ยวซ้ายอ่ะให้มองกระจกทางด้านซ้ายแล้วก็เปิดไฟเลี้ยว แล้วขับไปก็มองไปข้างหน้าอย่าไปกินเลนเขาอ่ะทางขวารถสวนมามันอันตรายให้เราอยู่ตรงเลนของเรา P คือจอด N คือว่าง R คือถอย เข้าใจไหม ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยกินเลนเขาเดี๋ยวรถเขาสวนมา โอ้มีแต่เฉียวเขาแล้วเนี่ย
โอ้ยเบาๆหน่อยสิ
โอเค โอเค พ่อ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเจ้าหญิงของพ่อตอนนี้สบายแล้วสิไม่ต้องทำอะไรเองแล้ว
โอ้ย หมวยทำทุกอย่างเองที่พ่อสอนเลยเนี่ย
ผมจะโทรตามช่างแล้วครับ แต่หมวยเขาไม่ให้โทร
ขอบคุณนะคะพ่อที่สอนหมวยหมดทุกอย่างเลย ได้เอามาใช้จริงหมดเลยเนี่ย
ไปกินข้าวกันพ่อทำกับข้าวให้เยอะเลย
หยุดเลย
นี่สรุปว่าแฟนเราเก่งหรือว่าขี้งกกันแน่เนี่ย
พูดดังๆก็ได้ค่ะ ได้ยิน
ขอโทษครับ โอ้โห แฟนใครเนี่ย เก่งจัง